อ่ะอ่ะ
มีความสุข
ชื่นชมกันให้เต็มที่
ชื่นชมค่ะ ก็เมื่อคืนนี้ก็คือเป็น replay นะคะ คือนัดแรกนี่ก็อุ๊ยนิดนึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมก็แข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ เริ่มครึ่งแรกมาแค่ เก้า นาทีนะคะเป็นแมนยูได้ประตูขึ้นนำนะคะ จากจังหวะสวนกลับชิชาริโต้เปิดให้พ่อหนุ่มคนนี้เข้าไปทั้งประตูเลยค่ะเวนรูนี่ คือเติมเข้าไปแล้วก็ล้มตัวเข้าไปในประตูนะคะหนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่ล้ำหน้านะคะในจังหวะนี้ค่ะ ชิชาริโต้เปิดให้รูนี่นะคะ หนึ่งศูนย์ นำก่อนแค่ เก้า นาทีค่ะ ดูจังหวะล้มตัวยิงล้มห่รือเปล่านี่เห็นไหมเท่ไหมอ่ะ
นี
ไม่แข่งมานานดูฮันเซอร์สิคะ โอ้ ลูกผม ลูกผม อ่านะ แล้วมานาทีที่ ยี่สิบแปด แมนยูน่าจะได้ประตูที่สองนานี่นี่วิ่งเข้ามา เดี๋ยวดูจังหวะการวิ่งเข้ามาแล้วก็จะยิงเต็มข้อแล้วไงอ๋อแต่ว่าสกัดไปได้นะคะแดนพอสล้มตัวสกัดลูกนี้จากเส้นประตูเลยค่ะ เห็นไหมคะจังหวะสกัดเข้าไปแล้วก็เกือบเป็นประตูของแมนยูแต่ว่านาทีที่ สี่สิบสอง ค่ะ เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่รูนี่เกือบได้ประตูที่สองนะคะพลาดก็เป็นจังหวะที่ยิงไกลค่ะ แต่ว่ายัสเกเลเนนก็ล้มตัวปัดไปได้ค่ะ นี่ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งในครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบ เวสต์แฮมก็ได้ประตูตีเสมอนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ราฟาเอลตามมาสกัดไว้ได้อย่างหวุดหวิดค่ะ ก็เกือบและลุ้นนาทีที่ หกสิบ และมานาทีที่ เจ็ดสิบเก้าค่ะแมนยูพลาดได้ประตูจังหวะนี้นะคะ จอร์แดนสเปนทำแฮนด์บอลค่ะ
โอ้
เห็นไหมเออผู้ตัดสินฟิลดาวก็บอกเลยว่านี่เป็นจุดโทษนี่จังหวะภาพช้าเป็นไงอ้า เป็นแฮนด์บอลนะคะ แต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้แล้วไงอ่ะ
ยิงไปไหนก็ไม่รู้
ยิงนกตกไปแปดตัว คือเป็นการพลาดจุดโทษครั้งที่สิบของรูเคิร์นะคือแบบจังหวะนี้ฉันวางบอลไม่ดีอ่ะ
คือเขิน เขินนะนั่นน่ะ เขินนะ
อะเลเซอร์เร็กว่าไงคะ โอ้ลูกผมแหม คือจุดโทษ ห้า ครั้งปีนี้พลาดไป
อยาก
สี่ ครั้งแล้วค่ะแมนยู สุดท้ายแมนยูก็ยังชนะเป็น หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้ารอบ สี่ โดยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหกมกราคมนี้ช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดค่ะ
ค่ะ เอาละมาต่อ